มุกดา ไม่ใช่ลูกรักขอไม่โฟกัสคนแห่ออกจากช่องเจ็ดถูกใจ เข้ม ฟินเจอหน้าครอบครัว มุกดา เผยถูกใจ เข้มหัสวีร์ รู้จักครอบครัวส่วนโอกาสที่ตนจะไปเจอครอบครัวฝ่ายชายให้ติดตามต่อไปยันไม่รู้เหตุผลคนแห่ออกจากช่องเจ็ดออกตัวไม่ใช่ลูกรักขอโฟกัสแค่ตัวเอง เพื่อนจะสานต่อความจิ้นความฟินด้วยการพา เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลไปเที่ยวบ้านในหมงระนองสำหรับนางเอก มุกดานรินทร์รัก โดยเจ้าตัวเผยว่าครอบครัวต้อนรับฝ่ายชายเป็นอย่างดี ส่วนเข้มก็แฮปปี้ที่ได้เจอครอบครัว ใช่ค่ะไปถ่ายรายการสดๆบทไม่มีตีสนิทดีมากเลยค่ะ เลยได้โปรโมทบ้านในมงไปด้วยค่ะเข้มเขาก็ดูชอบเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วกิจกรรมเยอะมากค่ะ ที่บ้านก็พูดคุยทักทายตามประสาคุณแม่ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณแม่เขาไม่ค่อยได้เจอดาราเท่าไหร่เขาจะเจอแต่ในทีวีพอเจอตัวจริงเขาจะเอาทำไมตัวจริงผอมจังทำไมอยู่ในกล้องตัวใหญ่มีคำถามแบบน่ารักน่ารักทั่วไป คุณแม่ใจดีค่ะเขาชอบรับแขกเวลามีใครมาคุณแม่เขาจะเต็มที่มากๆกินนี่ไหมกินนั่นไหมอยากไปนี่ไหมอยากทำอะไรคือให้หมดเลย ในรายการมีพูดภาษาใต้ที่แบบเราเล่นคุยกันภาษาใต้คำที่คนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่ไม่ใช่คนใต้จะรู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรมีบ้างค่ะ เข้มถูกใจเจอครอบครัว เข้มเขาชอบเขาชอบในเรื่องธรรมชาติ พอไปคลุกคลีกับธรรมชาติ คือจะบอกว่าโฮมสเตย์ที่บ้านใกล้เคียงกับธรรมชาติมากๆ คือเข้มเขาชอบต้นไม้ชอบน้ำเขาชอบนะคะเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาอีกถามว่าแนะนำเขากับที่บ้านว่ายังไงไม่ได้มีแนะนำว่าคนสนิทอะไรเลยเป็นแค่เพื่อนกัน พาเข้มเจอครอบครัวครั้งแรก ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ไปถึงตัวบ้านนะคะอยู่แค่โฮมสเตย์แต่ถามว่ามีการทักทายคุณแม่ก็มีค่ะตามที่รายการไปถ่ายเลยมีพูดกับคุณแม่ ให้คุณแม่พาเดินชมสวนส่วนไปบ้านเขาอันนี้ต้องรอดูสดๆบทไม่มีเลยค่ะว่าเป็นยังไงว่าจะได้ไปหรือเปล่าถ้ารายการดีมากก็อาจจะได้ไป เคยคิดจะทริปแต่ล่ม จริงๆก่อนหน้านี้เคยมีทริปที่ไปทำบุญกับพี่หนิง นิตาธรรมวัฒนะบ้างตอนนั้นเราจะไปถ้ำนาคาแต่ด้วยสถานการณ์ก็ไปไม่ได้ถามว่ามีการถามไหมมีการถามแต่เป็นกลุ่มเสมอมีโอกาสก็อยากไปกันทุกคน ไม่ใช่ลูกรักของช่องเจ็ดสบายใจไม่คิดว่าต้องอยู่จุดไหน ไม่ขนาดนั้นค่ะจริงๆเรายังถือว่าเป็นเด็กที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบขนาดนั้น เรายังมีอะไรที่ต้องพัฒนาไม่ว่าจะเป็น acting การพูดอะไรหลายอย่างเรายังเห็นในข้อผิดพลาดทุกว่าอยู่จุดนี้มุกสบายใจแล้วไม่ได้คิดว่าตนเองต้องอยู่จุดไหน บทเปลี่ยนไปตามอายุ ก็ตามอายุนะมุกเข้าช่องเจ็ดมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบแปด ย่าง สิบเก้า เราก็ได้บทเด็กใส่ชุดนักศึกษาจนถึงอายุ ยี่สิบสอง จนมาถึงตอนนี้รับบทที่โตขึ้น มาเป็นแบบวัยทำงานเป็นทำงานแบบเด็กจบใหม่ อะไรแบบนี้มุกว่าทุกอย่างมาตามสเต็ปมาเป็นเวลาที่ค่อยๆตามอายุเราด้วย ไม่มีโอกาสเลือกบทเอง โอ้ยยังไม่ขนาดนั้นค่ะ เราว่าโชคดีที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราโอเคเราว่าเราโอเคแล้วค่ะ ไม่รู้เหตุผลคนออกแต่ตนขอโฟกัสที่ตัวเอง ตอนนี้เราก็เต็มที่กับตัวเอง เราโฟกัสกับตัวเองเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนที่ออกไปเขามีเหตุผลอะไรวันนี้เขาอาจจะ พอแล้วหรืออยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ อันนี้เป็นความคิดเห็นของทุกคนเพราะฉะนั้นมุกก็ไม่สามารถรู้ได้ก็ทำในสิ่งของตัวเองให้ดีที่สุด ตอนนี้รับงานต่อเนื่องมีละครเสือบ้านไร่สะใภ้ไฮโซอันนี้เปิดกล้องมาหลังจากอีกเรื่องปิดไปสักพักหนึ่งก็ยังไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้นแค่รอว่ารอเรื่องหนึ่งจบไปอีกเรื่องก็ตมาคาเท่านั้นค่ะ สัญญาเหลืออีกหลายปีก็ยังมีค่าหลายปีเลยค่ะเพิ่งเซ็นไปเหลือประมาณห้าปียาวเลยขังเงื่อนไขก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปจากเดิม ก็อันเดิมก็ดีอยู่แล้ว คิดว่าคนอื่นก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน